สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการหายใจในผู้ป่วยนะครับ สำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นการหายใจโดยใช้กระบังลม ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักของร่างกายมนุษย์นะครับ โดยเราให้เอามือสองข้างวางที่หน้าท้องนะครับ หายใจเข้าให้ท้องป่องออกมา หายใจออกท้องแฟบ เขม่าท้องก็ได้นะครับ หายใจเข้าท้องป่อง ในระยะแรกอาจจะให้ผู้ป่วยเบ่งท้องออกมาก่อน แล้วก็เขม่าท้องสลับกันนะครับ ค่อยเพิ่มการหายใจเข้าไป ท่าที่สองนะครับ เป็นการหายใจแบบห่อปากหรือที่เรียกว่า pursed lip นะครับ โดยหายใจเข้าปกตินะครับ ท้องป่องเหมือนเดิม หายใจออกห่อปาก เป่าลมออกทางปากนะครับ ท่าที่สามนะครับ เป็นการหายใจโดยใช้ชายโครงส่วนล่างนะครับ ให้ใช้มือสองข้าง วางที่ซี่โครงส่วนล่างนะครับ หายใจเข้าให้ซี่โครงบานออก หายใจออกซี่โครงหุบเข้าที่เดิมนะครับ ท่านี้จะไม่เห็นการเคลื่อนไหวชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนล่างเคลื่อนไหวได้นิดเดียวนะครับ เป็นเน้นการขยายตัวออกด้านข้างของทรวงอกนะครับ ต่อไปเป็นท่าทางในการลดหอบเหนื่อยนะครับ โดยเน้นที่การโน้มตัวไปทางด้านหน้า ท่าที่ดีที่สุดคือท่านั่งโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ ก้มหน้าลง หายใจเข้าออกปกติ หายใจเข้าลึกๆช้าๆ หรือจะร่วมกับการหอบปากก็ได้ ครับผม หรือถ้าผู้ป่วยสามารถยืนได้อย่างมั่นคงปลอดภัยนะครับ ก็อาจจะเป็นยืนก้มตัวลักษณะนี้ก็ได้ แต่ว่าควรระวังในผู้ป่วยที่มีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดนะครับ หรืออาจจะยืนพิงกำแพงก็ได้เหมือนกันเพื่อความปลอดภัย ค่อยก้มตัวลง ท่าสุดท้ายนะครับ ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถนั่งหรือยืนได้ อาจจะเป็นท่านอนตะแคงแทนก็ได้ ให้ใช้ขานะครับ หนีบหมอนข้างไว้สองข้าง งอตัวมาด้านหน้า โน้มตัวนะครับ ตะแคง คว่ำ กึ่งคว่ำ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทางปาก อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นการขยับเคลื่อนไหวทรวงอกด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ส่วนบนจะเป็นการเคลื่อนไหวในทิศหน้าหลัง ส่วนส่วนล่างจะเป็นซ้ายขวาออกด้านข้างนะครับ เริ่มจากส่วนบนก่อนท่าที่หนึ่งนะครับ ให้เอามือไขว้กันอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราฝึกการหายใจมาแล้วเราสามารถเอามาใช้ร่วมด้วยได้ ท่าที่หนึ่งนะครับ การขยับเคลื่อนไหวทรวงอกทางด้านหน้าและหลังนะครับ เอามือไขว้กันลักษณะนี้นะครับ ยกแขนขึ้นจนสุดเป็นตัว วี เอาแขนลง ยกแขนขึ้นหายใจเข้าให้สุด ยกแขนลงหายใจออก สามารถทำร่วมกับการห่อปากได้นะครับ ตอนเอาลงหายใจออกทางปาก เอาขึ้นหายใจเข้าปกติทางจมูก ลงหายใจออกทางปากนะครับ ทำสัก สิบถึงสิบห้า ครั้งก็ได้ครับ ต่อไปท่าที่สองนะครับ เป็นการขยับเคลื่อนไหวทรวงอกทางด้านข้าง เอามือข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างหนึ่งแนบหูนะครับ หายใจออกโน้มตัว หายใจเข้ากลับมาที่เดิม หายใจออกโน้มตัว หายใจเข้ากลับมาที่เดิมนะครับ ท่าที่สามนะครับ เอามือสองข้างประสานบริเวณท้ายทอย หายใจออกหุบแขนลงโน้มตัวลงด้านหน้า หายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกหุบแขนเข้า หายใจเข้ากางแขนออก เหงนหน้า